เก้า ความฝันบอกว่าคุณจะเป็นเศรษฐี สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน Like สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพการทำนายฝันเป็นศาสตร์ที่มีใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยเชื่อกันว่าความฝันสามารถสะท้อนถึงเหตุการณ์ในอนาคตหรือการเตือนภัยต่างๆซึ่งการทำนายฝันจึงเป็นที่นิยมในหลายวัฒนธรรมรวมถึงในประเทศไทยที่มักมีการทำนายความฝันตามตำราหรือศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของเลขเด็ดที่ผู้คนมักจะตีความฝันเพื่อเสี่ยงโชคการทำนายความฝันมักจะพิจารณาจากสิ่งที่ฝันถึงเช่นสัตว์สิ่งของสถานที่หรือบุคคลในความฝันซึ่งแต่ละสิ่งในความฝันนั้นจะมีความหมายแตกต่างกันไปตามตำราโบราณที่สืบทอดกันมาเช่นหากฝันเห็นงูอาจจะหมายถึงการมีโชคด้านความรักพบคู่แต่งงานหากฝันเห็นน้ำท่วมอาจจะหมายถึงต้องเดินทางไกลหรือโยกย้ายในอนาคตหรือถ้าฝันเห็นทองคำหรือเงินทองมักจะหมายถึงการที่คิดไว้จะสมหวังโชคลาภที่กำลังจะมาถึงนอกจากนี้ในเจ็ดวันท่านฝันวันไหนกันบ้างรู้หรือไม่ว่าฝันนั้นไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็สามารถสื่อถึงความหมายได้ต่างกันออกไปดังนั้นวันนี้เรามารู้ถึงการทำนายความฝันตามวันที่ท่านฝันกันครับ หนึ่ง ฝันในวันอาทิตย์ทำนายฝันได้ว่าสิ่งที่คุณฝันไม่ว่าจะดีหรือร้ายอาจเกี่ยวข้องกับคนส่วนรวมหรือผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด สอง ฝันในวันจันทร์ทำนายฝันได้ว่าสิ่งที่คุณฝันไปไม่ว่าจะดีหรือร้ายอาจเกี่ยวกับญาติสนิทและมิตรสหาย สาม ฝันในวันอังคารทำนายฝันได้ว่าสิ่งที่คุณฝันไม่ว่าจะดีหรือร้ายอาจจะเกี่ยวกับบิดามารดาหรือผู้ปกครอง สี่ ฝันในวันพุธทำนายฝันว่าสิ่งที่ฝันไม่ว่าจะดีหรือร้ายอาจเกี่ยวกับสามีภรรยาหรือบุตรธิดา ห้า ฝันในวันพฤหัสทำนายฝันว่าสิ่งที่คุณฝันไม่ว่าจะดีหรือร้ายอาจเกี่ยวกับครูอาจารย์หรือผู้อบรมสั่งสอน หก ฝันในวันศุกร์ทำนายฝันได้ว่าสิ่งที่คุณฝันไม่ว่าจะดีหรือร้ายอาจเกี่ยวกับข้าทาสบริวาร สัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ เจ็ด ฝันในวันเสาร์ทำนายฝันได้ว่าสิ่งที่คุณฝันไม่ว่าจะดีหรือร้ายอาจเกี่ยวกับตนผู้ฝันทั้งปวง เก้า ความฝันบอกว่าท่านจะเป็นเศรษฐี หนึ่ง ฝันเห็นพระเป็นความฝันมงคลหากในระยะนี้ท่านติดต่อกับคนต่างชาติหรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนพวกเขาเหล่านี้จะนำโชคลาภมาให้สิ่งที่คุณหวังจะได้สมหวังดังคิดเหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็นในเรื่องความรักคนโสดต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคอยเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ถึงจะสำเร็จคุณจะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีและอาจจะพบคนที่ถูกใจจนถึงขั้นเกิดเป็นความรักได้คนที่เคยทะเลาะกันหรือหึงหวงกันจะกลับเป็นมิตรและกลับมารักใคร่กว่าเดิมเลขมงคล หนึ่งหนึ่งหกหกเก้าสาม สามศูนย์สี่ สอง ฝันเห็นสัตว์น้ำเด่นเรื่องการเงินการงานมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนงานโยกย้ายสายงานหรือได้รับอะไรที่แตกต่างจากเดิมที่เป็นอยู่จะได้ข่าวดีเรื่องงานในอนาคตถ้าจะย้ายงานหรือเปลี่ยนงานหรือหางานใหม่จะรู้ผลในเดือนนี้เงินทองที่มีอยู่ให้ระวังการจับจ่ายใช้สอยอย่าใช้จ่ายเกินตัวเพราะผลที่ได้รับคือการมีหนี้สินเลขเด่นนำโชค หกสอง แปดหก สองห้า สี่เก้า แปดแปดศูนย์ สาม ฝันเห็นปลาจะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือมาจากคนผิวสองสีมิตรรักจะแปรพักเป็นอย่างอื่นคอยระวังไว้ด้วยมีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นเล็กน้อยทำให้กิจวัตรประจำไม่ราบรื่นจะได้เงินที่มาจากการกู้ยืมและสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้งานที่ทำร่วมกับผู้อื่นเป็นทีมเป็นคณะจะมีปัญหาแตกแยกคนร่วมทีมจะเกิดปากเสียงกันแตกแยกกันเป็นกลุ่มระวังจะมีคนคิดอยากจะเลียนแบบคุณแล้วนำไปแอบอ้างเสนอหัวหน้าว่าเป็นผลงานเขาเลขเด่นมงคล สี่ศูนย์ หกเจ็ด สามสี่สี่ สี่ศูนย์สี่ สี่ ฝันเห็นทองคำการเสี่ยงโชคจะแสวงโชคลาภจากที่ที่คุณยังไม่เคยไปจะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตรมีเหตุวิกฤตนิดหน่อยดวงเด่นเรื่องการเงินการงานงานพิเศษจะเข้ามาจากงานเดิมเรื่อยๆด้วยความสามารถและผลงานที่ได้รับยกย่องทางด้านการเงินดีแต่ก็จะไม่เหลือเก็บจะมีงานพิเศษเข้ามาหรือได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งงานแต่ผลงานจะสำเร็จผ่านลุล่วงไปด้วยดีเลขเด่นนำโชค ศูนย์เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก ห้า ฝันเห็นนกผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยดีหากหนักใจเรื่องใดก็ตามควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษาช่วงมารผจญระวังการกลับบ้านดึกๆเลี่ยงการไปงานศพโชคลาภมีแต่ต้องไขว่คว้าเองดวงเด่นเรื่องการเงินการงานได้ลาภจากการพนันการเสี่ยงโชคโอกาสแบบนี้ไม่บ่อยครั้งหากเริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดจะเดือดร้อนเพราะคนแปลกหน้าการเงินอาจต้องลำบากใจ จากการขอหยิบยืมผู้อื่นแต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือและเพื่อนสนิทต่างเพศเป็นอย่างดีเลขเด่นนำโชค สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง หก ฝันเห็นคนตายจะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้นมีความอัดอั้นกุ้มใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟังช่วงนี้ระวังศัตรูคู่แข่งของคุณจ้องจะทำลายคุณอยู่เด่นเรื่องการเงินการงานช่วงนี้งานที่ทำหรือได้รับมอบหมายจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่ติดขัดอะไรคนทำงานราชการระวังเรื่องการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่อาจจะมีคนไม่พอใจขัดแข้งขัดขากันได้เงินทองที่มีอยู่ให้ระวังเรื่องจับจ่ายใช้สอยเสียบ้างอย่าใช้จ่ายเกินตัวเพราะผลที่ได้รับคือการมีหนี้สินเจ็ดฝันเห็นงูใหญ่หรือพญานาคคุณจะโชคดีเริ่มเรื่อยๆและจะเพลิดเพลินกับความรุ่งเรืองอย่างไม่ขาดสายเพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้คุณอยู่ในจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมันจะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตเด่นเรื่องการเงินการงานจะมีโชคลาภทางการเงินหรือมีลาภลอยในช่วงนี้แต่ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดเลขเด่นนำโชค สอง หก สาม เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง ห้า แปด ฝันเห็นกบหรือได้จับกบจะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาสิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังดังคิดเหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็นระวังเรื่องเดือดร้อนอาจเกิดจากเพศตรงข้ามเลขเด่นนำโชค สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า ฝันเห็นอวัยวะลับของผู้ชายหรือของผู้หญิงในช่วงนี้ให้ระวังการได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆจะมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่าหรือมีงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง มีโอกาสพบผู้ช่วยเหลือแบบไม่คาดฝัน การตัดสินใจของคุณจะมีคนกังขาเกิดเป็นประเด็นไม่จบง่ายๆให้ระวังการเผชิญหน้าให้ดี การงานเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสดใสเป็นช่วงโอกาสทองของคุณเลยทีเดียว ภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงานทำให้จำต้องสละแผนการพักผ่อนกระทันหัน เลขเด่นนำโชค ห้าหก เจ็ดหก หกสองห้า เจ็ดห้าศูนย์ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะ การให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ